เงินหักคือขาดงาน เริ่มต้นการบันทึกโดยการไปเลือก ฐานข้อมูล เลือก เพิ่มทับแก้ไขรายการเงินหัก จะขึ้นรายละเอียดประเภทเงินหักและชื่อประเภทเงินหักเลือก เอ บี เอส ขาดงาน กด เอฟ สอง หรือกดแก้ไขข้อมูล จะทำการใส่ข้อมูล ไปที่ช่องเชื่อมโยงการลงบัญชี ห้าหนึ่งสองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เงินเดือนและโบนัสพนักงาน ถัดไปช่องการคำนวณภาษีใส่ T การปัดเศษสตางค์เปลี่ยน N เป็น T ปัดเป็นบาท แสดงรายการนี้หรือไม่ ใส่ Y ถัดไปที่ช่องหักก่อนคำนวณภาษีใส่ Y เมื่อใส่รายละเอียดของข้อมูลเรียบร้อยและถูกต้องแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกข้อมูล